สวัสดีครับคุณพี่เชิญเลยครับโอ้โห นี่ซื้อของสำหรับญาติผู้ใหญ่หรือเปล่าครับเนี่ยมีแต่ของเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย ทั้งหมด600 บาทครับ มีบัตรสะสมแต้มไหมครับ
ไม่มีอะค่ะน้อง
ลองแจ้งเป็นเบอร์โทรหรือว่าเลข13ตัวดูไหมครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ลองสมัครได้เลยนะครับพี่ตอนนี้สามารถสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัล
น้องคะคือพี่อยากกลับบ้านแล้วอะค่ะน้องเพราะว่าพี่คิดถึงแฟนแล้วก็คิดถึงลูกๆมากเลยอะค่ะแล้วไหนจะไอ้เต้าไอ้ตีแล้วก็ทั้งหมาทั้งแมวที่พี่เลี้ยงไว้อีกอะค่ะน้องเนาะ
โอ้โห พี่เป็นคนรักครอบครัวและรักคนรอบข้างมากเลยนะครับเนี่ย
จ้ะ
อย่าลืมรักตัวเองบ้างนะครับ นี่แหละครับ POCHONG พลัสเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษาชาติ32ชนิดมีสารต้านอนุมูลอิสระพรีไบโอติกโปรไบโอติกวิตามิน B รวมวิตามิน C และสารอาหารอีกมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วน
ขอบคุณมากนะคะน้องแต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ 1,200 บาทจาก 1,850 บาทสามารถกินได้ถึง 1 เดือนเต็มสุขภาพที่ดีได้แหละครับเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้กับแฟนและน้องหมาที่รออยู่ที่บ้านนะครับ
อื้อหือน้องจัดมาให้พี่เลยค่ะ10 ขวดค่ะ
จะส่งที่อยู่เดิมนะครับพี่
ได้เลยค่ะน้องเดี๋ยวนะรู้จักบ้านกูได้ยังไงเนี่ย
ขอบคุณครับ